เพื่อนๆจ๋า ก็เลยต้องมาใช้เสียงพากย์อีกทีหนึ่งนะคะ สวยงามมาก บ๊ายบายจ้า ด้วยกันนะคะ แม่ล้อมดาวได้ใช้เสียงพากย์ใหม่เพราะว่าเพื่อนๆแม่ล้อมดาวพูดเสียงดังมาก นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาว พาชม วัดสะลงเรือนะคะเพื่อนๆนี่คือทางลงเรือนะคะ เข้าไปชมกับแม่ล้อมดาวมากค่ะเพื่อนๆร่มรื่น เย็นสบายจ้า นี้ทางขึ้นไปบน หลังเรือนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเดิน อยู่ข้างหน้าแม่ล้อมดาวก็คือคุณตานะคะแล้วก็เพื่อนๆแม่ล้อมดาวที่มา ตามผนังเรือก็จะมี เขาวาดภาพ ไว้ให้ชมนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ ซึ่งเดิน อยู่ข้างหน้าแม่ล้อมดาวก็คือคุณตานะคะแล้วก็เพื่อนๆแม่ล้อมดาวที่มา วัดสะลงเรือนะคะเพื่อนๆนี่คือทางลงเรือนะคะ เข้าไปชมกับแม่ล้อมดาว ชมไปพร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เลยต้องมาใช้เสียงพากย์อีกทีหนึ่งนะคะ สวยงามมาก ตามผนังเรือก็จะ เข้ามาด้านในเรือนะคะเพื่อนๆ ซึ่งด้านในเรือสวยงามมากๆเลยจ้ามากค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่น เย็นสบายจ้า ชมไปพร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ ด้วยกันนะคะ แม่ล้อมดาวได้ใช้เสียงพากย์ใหม่เพราะว่าเพื่อนๆแม่ล้อมดาวพูดเสียงดังมาก นะคะจ้า นี่คือทางเข้านะคะเพื่อนๆจ๋า ตามผนังเรือก็จะ ตามผนังเรือก็จะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาว พาชม คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะมากค่ะเพื่อนๆร่มรื่น เย็นสบายจ้า เพื่อนๆจ๋า ก็เลยต้องมาใช้เสียงพากย์อีกทีหนึ่งนะคะ สวยงามมาก ชมไปพร้อม ชมไปพร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาวพาชมวัดสะลงเรือนะคะเพื่อนๆ นี่คือทางลงเรือนะคะ เข้าไปชมกับแม่ล้อมดาว ซึ่งเดินอยู่ข้างหน้าแม่ล้อมดาวก็คือคุณตานะคะ แล้วก็เพื่อนๆแม่ล้อมดาวที่มา บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ซึ่งเดินอยู่ข้างหน้าแม่ล้อมดาวก็คือคุณตานะคะ แล้วก็เพื่อนๆแม่ล้อมดาวที่มาชมไปพร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ ชมไปพร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ นี้ทางขึ้นไปบนหลังเรือนะคะเพื่อนๆตามผนังเรือก็จะเอาจ้า นี่คือทางเข้านะคะเพื่อนๆจ๋า มากค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่น เย็นสบายจ้า วัดสะลงเรือนะคะเพื่อนๆ นี่คือทางลงเรือนะคะ เข้าไปชมกับแม่ล้อมดาว วัดสะลงเรือนะคะเพื่อนๆ นี่คือทางลงเรือนะคะ เข้าไปชมกับแม่ล้อมดาว คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ สวยงามมากๆจ้า พร้อมแม่ล้อมดาวนะคะ เพื่อนๆจ้า เข้ามาด้านในเรือนะคะเพื่อนๆ